ลัทธิความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับ เรื่องกรรมสามแบบ ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลาย ลัทธิ สามลัทธิเหล่านี้มีอยู่ เป็นลัทธิซึ่งแม้บัณฑิตจะพากันไตร่ตรอง จะหยิบขึ้นตรวจสอบ จะหยิบขึ้นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไร แม้จะบิดผันกันมาอย่างไร ก็ชวนให้น้อมไปเพื่อการไม่ ประกอบกรรมที่ดีงามอยู่นั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย ลัทธิ สามลัทธินั้นเป็นอย่างไรเล่า สามลัทธิคือ หนึ่ง สมณะ และพราหมณ์บางพวก มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดบุคคลใดก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์ หรือไม่ได้รับสุขไม่ได้รับทุกข์ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนดังนี้ สอง สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำ และความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดบุคคลใดก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์หรือ ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะการบันดาลของเจ้าเป็นนายดังนี้ สาม สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดบุคคลใดก็ตามที่ได้รับสุข รับทุกข์ หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาลัทธิ ทั้งสามนั้น สมณพราหมณ์บางพวกใด มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ เพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนอย่างเดียวมีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เรานั้น แล้วสอบถามว่า ความที่เขา ยังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็ง มีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเรานี้อย่างใดอย่างหนึ่งวงเล็บ ในเวลานี้ นั่นก็ต้องเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน เมื่อมัวแต่ถือเอากรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน มาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว คนเรานั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่า สิ่งนี้ควรทำวงเล็บกรณียกิจ สิ่งนี้ไม่ควรทำวงเล็บอกรณียกิจอีกต่อไป เมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจ ไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะ อย่างชอบธรรมได้ดังนี้ ลัทธิ ที่เชื่อว่าสุข และทุกข์ เกิดจากเทพเจ้าบันดาลให้ ภิกษุทั้งหลายในบรรดาลัทธิ ทั้งสามนั้น สมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่า บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะอิศวรเนรมิตให้วงเล็บ อิสระนิมมานเหตูติดังนี้มีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้น แล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นวงเล็บในบัดนี้ คนที่ฆ่าสัตว์ รักทรัพย์ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็ง มีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเรานี้อยู่ อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นก็ต้องเป็นเพราะ การเนรมิตของอิศวรด้วย เมื่อมัวแต่ถือเอาการเนรมิตของอิศวร มาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่า สิ่งนี้ควรทำวงเล็บ กรณียกิจสิ่งนี้ไม่ควรทำวงเล็บอกรณียกิจอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำ หรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่า เป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้ ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆไม่มีอะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้น สมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่า บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลย ดังนี้มีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้น แล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นวงเล็บในบัดนี้ คนที่ฆ่าสัตว์ รักทรัพย์ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบพูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นั่นก็ต้องไม่มีอะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัยเลยด้วย เมื่อมัวแต่ถือเอา ความไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลย มาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่า สิ่งนี้ควรทำวงเล็บกรณียกิจ สิ่งนี้ไม่ควรทำวงเล็บอกรณียกิจอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจ ไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้ เชื่อว่ากรรมไม่มีอันตรายอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลายในบรรดาผ้าที่ทอด้วยสิ่งที่เป็นเส้นๆ กันแล้ว ผ้าเกกัมมพลวงเล็บผ้าทอดด้วยผมคน นับว่าเป็นผ้าเลวที่สุด ผ้าเกศกัมพลนี้เมื่ออากาศหนาวมันก็เย็นจัด เมื่ออากาศร้อนมันก็ร้อนจัดสีก็ไม่งาม กลิ่นก็เหม็น เนื้อก็กระด้างข้อนี้เป็นฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาลัทธิต่างๆ ของเหล่าปุถุสมณะวงเล็บสมณะอื่นทั่วไปแล้วลัทธิมัคคะลิวาสนับว่าเป็นเลวที่สุดฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย มัคคะลิโขขบุรุษนั้นมีถ้อยคำและ หลักความเห็นว่ากรรมไม่มีกิริยาไม่มี ความเพียรไม่มีวงเล็บ คือในโลกนี้อย่าว่าแต่จะมีผลกรรมเลย แม้แต่ตัวกรรมเองก็ไม่มี ทำอะไรเท่ากับไม่ทำ ในส่วนของกิริยาและ ความเพียรก็มีในเช่นเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายที่เคยมีแล้วในอดีตกาลนานไกล ท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้กล่าวว่า มีกรรมมีกิริยามีวิริยะ มัคคะลิโคขบุรุษ ย่อมคัดค้านพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นว่า ไม่มีกรรมไม่มีกิริยาไม่มีวิริยะดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหลายที่จักมีมาในอนาคตกาลนานไกลข้างหน้า ท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้กล่าวว่ามีกรรมมีกิริยา มีวิริยะ มัคคะลิโคสบุรุษย่อมคัดค้านพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เรานั้นว่าไม่มีกรรมไม่มีกิริยาไม่มีวิริยะดังนี้ ภิกษุทั้งหลายในกาลนี้แม้เราเองผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็เป็นผู้กล่าวว่ามีกรรมมีกิริยา มีวิริยะ มัคคะลิโคสบุรุษ ย่อมคัดค้านเราว่าไม่มีกรรมไม่มีกิริยา ไม่มีวิริยะดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย คนเขาวางเครื่องดักปลาไว้ที่ปากแม่น้ำไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูล แต่เพื่อความทุกข์ความวอดวายความชิบหายแก่พวกปลาทั้งหลายฉันใด มัคคะลิโมฆบุรุษเกิดขึ้นในโลก เป็นเหมือนกับผู้วางเครื่องดักมนุษย์ไว้ไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูล แต่เพื่อความทุกข์ ความวอดวาย ความชิบหายแก่สัตว์ทั้งหลายเป็นอันมากฉันนั้น